ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างออสนะครับผมวันนี้นะครับช่างออสบอกว่านะครับจะเอาทรายเข้ามาถมพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ เอาทรายเข้ามาถมนะครับ ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากนะครับ ช่างออสเทคานตัวนั้นไว้มิดหน้าเลยนะครับ ก็รถสามารถวิ่งเข้ามาได้แหละนะครับ ก็จะต้องมีรถดันทรายด้วยนะครับ ส่วนคานช่างออสนะครับ ที่บอกว่าเอาเหล็กทิ้งไว้นะครับนี่ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเอา ไว้เมตรนะครับ หรือเหล็กตะแกรงนะครับเวลาเทพื้นนะครับ ก็จะเอามาเชื่อมต่อนะครับ แบบนี้นะครับจะทำการให้แข็งแรงมากๆนะครับ จะทำให้แข็งแรงมากๆเลยนะครับ ก็ส่วนขั้นตอนการที่จะเอาทรายมาถมนะครับ มาถามช่างเลยก็แล้วกัน ช่างออส
ครับผม
โอ้โหนะครับ อันนี้ลงมือเองเลยนะ
ครับ
ลูกน้องไปไหนหมด
ไปอยู่ท่าเสลียง
นั่นนะครับ ก็งานเยอะนะครับ ก็รับหลายที่นะ
ครับผม
คราวนี้ลูกน้องหนีหมดเลยไปทำ
น้องหนี
อีกที่หนึ่งนะ นี่นะครับ ก็อันนี้ฉาบทำไมช่าง
ครับกันอิฐเป็นเชื้อรา
ฮะ
กันอิฐเป็นเชื้อราครับ
กันอิฐเป็นเชื้อราหรือกันอิฐบล็อกเปื่อยนั่นแหละนะช่างนะ
ใช่ ใช่
ครับ ก็ถ้าเราเอาทรายเข้ามาถมเลยตรงๆนะช่างนะ มันจะเปื่อยใช่ไหม นะครับ มันจะเปื่อย
และทำให้สีข้างนอกมันลอก
นะครับ ก็คือมันมีความชุ่มชื้นแหละนะแต่ถ้าเราฉาบไว้แบบนี้
ใช่ ใช่
ไม่ต้องกลัวเลยนะ
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็เรื่องของเรื่องนะครับ ก็ไม่มีความชื้นออกไปนะครับ เพราะว่าช่างออสจะฉาบไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ฉาบไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแหละแค่แง่ก็เอามาฝากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเห็นว่าอิฐแดงมีด้วยนะครับ ก็คือเสริมนะครับให้ได้ระดับนะครับ จะเห็นว่าหลังคานนะครับเท่ากันเลยนะครับ เพราะว่าตัวพื้นหลังนี้นะครับ ก็จะสูงกว่าถนนกี่เซนช่าง
25 เซน
ประมาณ20 เซนนะ
ครับ
ครับผมก็อันนี้ใช้ปูนฉาบธรรมดาใช่ไหมช่าง
ใช่
นี่นะครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแหละช่างออสเอามาฝากฉาบรอบเลยใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
ฉาบให้รอบเลยนะครับ ก็อันนี้คือฉาบข้างในฉาบไม่ต้องแต่งนะข้างในใช่ไหมช่าง
ไม่ต้องแต่ง
โอเคฝากเบอร์โทร
ไปทิ้งไปทิ้ง
ฝากFC นะครับ อยากจะจ้างช่างออสก็ฝากเบอร์โทรให้หน่อยครับ
0878409786ครับ
นี่นะครับผมก็เบอร์โทรไม่ได้ห่วงนะ
ไม่ห่วง
ปรึกษากันได้ใช่ไหมช่าง
ครับผม
ไม่จ้างก็ปรึกษาได้นะครับ นะ
อย่าเกิน4 ทุ่ม
อ๋ออย่าเกิน4 ทุ่มเอาไว้นอนนะช่างนะเอาไว้นอนมั่งเดี๋ยวเมียจะบ่นนะ
เอาไว้นอน ครับผม
โอเค ก็นี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแคะแซะแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตา ม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ